แต่ใจมันยอมฟังทุกทีรู้ว่าหลอกก็ให้หลอกบอกรักให้ฟังทุกวัน หลอกฉันได้แค่คนเดียว
ท่านลุง คุณด็อกเตอร์ โอ้ไปไหนกันหมดเลยท่านลุง ท่าน
ว่าไง
เอาแล้วคุณด็อกเตอร์ล่ะครับ
อยู่นี่ครับ โอ้โห อะไรของเองวะ ออกมาค่อยๆก็ได้อะบุ่มมาวันนี้จะชนข้าเจ็บตัว
ไม่ได้ครับคือผมกลัวว่าถ้าเดินออกมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวความอยากมันจะไม่พอไงครับเลยออกมาไม่ได้
แล้วประตูออกกว้างอย่างเงี้ยทำไมดันออกมาทางนี้วะ มาชนข้าเห็นหรือเปล่าล่ะ
คือผมมัวแต่คิดอยู่อย่างเดียวครับว่าอยากจะออกมาเจอพ่อหมอก็เลยไม่ได้ดูครับ <laughs> โทษครับ
มีเรื่องอะไร
ผมมีโปรเจกต์ใหญ่มากมาเสนอครับ
โปรเจกต์
อ๋อ ไหน นี่ไงครับนี่ครับ
ตั้งชมรมผีแห่งประเทศไทย
ครับ คือ ผีส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับ คิดว่าหน้าที่ของผีเนี่ยคือการหลอกคน พอเข้าใจอย่างนั้นเนี่ยก็เที่ยวไปหลอกจนคนเดือดร้อนโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นการสร้างกรรมให้กับตัวเอง ผมก็เลยอยากจะตั้งชมรมครับเพื่อให้ผีมารวมตัวกันสร้างประโยชน์สร้างบุญเวลาไปเกิดเนี่ยก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีครับ
เฮ้ย <laughs> ไม่อยากเชื่อเว้ยไม่อยากเชื่อจริงๆว่าหน้าตาเจ้าเล่ห์อย่างเองเนี่ยจะมีจิตที่ดีคิดดี
โอ้ยท่านลุงครับท่านลุงหน้าตาผมเนี่ยออกจะหล่อเหลานะครับ เหม็นจะเจ้าเล่ห์ตรงไหนเลยอะ ท่านลุงคุณด็อกเตอร์ร่วมมือกับผมตั้งชมรมนะครับ
ถ้าตั้งชมรมแบบนี้ก็ต้องมีผีมารวมตัวกันเยอะๆใช่ไหมครับ ครับผมขอไม่ร่วมด้วยดีกว่าผมกลัวผีจริงๆอะครับไม่เอาเลย โอ๊ย
ไร้สาระ บุญมาอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยไม่รีบตักตวงเข้าไปเล่าจะโง่ไปถึงชาติหน้าหรือไงวะ เฮ้ย
อย่ากลัวไปเลยครับคุณด็อก
เฮ้ย มันมาแล้ว
ครับคุณด็อกเตอร์ มองว่าพวกเขาเหมือนเพื่อนอย่างที่ผมมองคุณเนี่ยก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วครับ
มันง่ายอย่างนั้นก็ดี ผมจะพยายามครับ
เฮ้ยนี่พูดอย่างนี้นี่แปลว่าคุณยอมช่วยผมตั้งชมรมแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถ้าไม่ช่วยก็ โดนตะพดอีกครับ
Yes ขอบคุณมากครับ บ้านเนี่ยนะครับเหมาะสมที่สุดที่จะตั้งชมรม คุณต้องไปเจรจากับคุณจีให้ร่วมมือกับพวกเราให้ได้นะครับ
เฮ้ย คุณจีเขาเกลียดขี้หน้าผมจะตายเขาไม่ฟังผมหรอก ผมว่าคุณไปคุยกับเขาเองดีกว่า
งั้น ฝากคุณเอาเอกสารไปคุณจีดูแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหาคุณจีเองแล้วกันนะครับ
ได้ครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง จับ
เฮ้ย หยิบของได้แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เก่งนะเองเนี่ย
ขอบคุณครับ
ก้าวหน้าไว้
เฮ้ย ผมต้องไปแล้วนะครับ ขอให้พวกเราสมหวังดั่งใจได้ตั้งชมรมกันนะครับ ไปก่อนนะครับ ฮัลโหลครับพี่รัตดา อ๋อพอดีมีลูกค้าสั่งของด่วนครับกำลังกลับแล้วครับโอเคนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
แล้วบอกไม่เจ้าเล่ห์ ไอ้กันล่อน
เฮ้ยแล้วทำไมเอกสารไม่เข้ามาด้วยครับ
มันเป็นสิ่งของ มันไม่ใช่วิญญาณอย่างพวกเรามันจะได้เข้ามาได้โง่เอ้ย
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
จับ
หน้าละลื่นมาอย่างนี้ต้องได้เบอร์มาแล้วแน่เลย
รุ่นนี้มีเหลือจะพลาด
อิจฉาคนหล่อว่ะจีบใครก็ติดแล้วยังได้เชือดซะทุกคน อยากรู้ว่ะ สวยสู้คนนี้แล้วได้ป่าวะ
สวยกว่านั้นอีก
โห คนที่แล้วว่าสวยแล้วนะ คนนี้ยังสวยกว่าอีกเหรอ
ปิดจ็อบได้เมื่อไหร่ จะพาแกไปดูตัว
เฮ้ย พาไปดูก่อนแล้วค่อยปิดจ็อบก็ได้
เฮ้ย พาแกไปดูก่อนเนี่ยเดี๋ยวแกมีพิรุธเขาสงสัยฉันก็ปิดจ็อบไม่ได้พอดี แกรอไม่นานหรอก ถ้าทางยายนั่นอ่ะอ่อนหาจะตาย เดี๋ยวฉันก็ปิดจ็อบได้แล้ว
เฮ้ยนี่เดี๋ยวพอเราซื้อกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันขอแวะซื้อของหน่อยนะ
ซื้ออะไรอ่ะ
ก็มีตุ๊กตานางรำมีช้างม้าผลไม้พวงมาลัยอ้อพอถึงบ้านแล้วเนี่ยพวกแกต้องช่วยฉันล้างศาลด้วยนะแล้วก็ถวายของให้ท่าน
แกเจอผีเจ้าที่เหรอแกถึงต้องซื้อของไปไหว้อ่ะ
ก็ใช่อะสิ ไม่ใช่ คือฉันเห็นว่าพวกเราแบบเพิ่งจะย้ายมาอยู่ใหม่ใช่ไหมมันก็จะต้องทำความสะอาดดูแลท่านทำให้ศาลสะอาดแล้วก็ถวายของกินให้ท่าน ท่านเนี่ยจะได้คุ้มครองพวกเราไง
ตกใจหมดเลย
หลอกตลอดเลย
ป้านี่
อ๋อ แกหวังให้เจ้าที่คุ้มครองไม่ให้แกโดนฉุดอีกใช่
เออ ก็ประมาณนั้นแหละ ไปช่วยกันซื้อของเร็ว
ตกใจหมดเลย
รอไหนบอกว่าจะไม่ไปไหนไงพี่เสียเวลามานานแล้วรู้ไหมเนี่ย
โอ้โห ขอโทษทีครับพี่พอดีว่า ผม ติดลูกค้าด่วนจริงๆครับ
พี่ก็ด่วนเหมือนกันนะหรอเครื่องรางของขลังมีกี่สีกี่แบบเอาออกมาให้หมดเลย
เฮ้ยพี่เมื่อก่อนนี่ชวนเช่าบอกว่าไม่จำเป็นแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นครับพี่ทำไมถึงอยากจะมาเช่าล่ะครับ
ก็พี่โดน หมามันเห่าไล่ พี่ก็กลัวว่าตัวเองจะมีเคราะห์ก็เลยอยากได้เครื่องรางของขลังไว้ป้องกันตัว
อ๋อพี่มาถูกที่ถูกคนแล้วล่ะครับ เครื่องรางของผมเนี่ยลงอาคมกันเขี้ยวกันผีกันสัตว์มีพิษกันได้สารพัดเลยครับ รับรองต่อไปนี้พี่จะมีแต่ความปลอดภัยเดินผ่านหมาตัวไหนหมามันไม่กล้าเห่าพี่อีกแล้วครับมานี่มานี่มาดูของดีเลยครับพี่ไปนั่งเลยครับพี่ระดา
เรื่องสิ
ใจเย็นครับ สำหรับพี่ระดานะครับนี่ Limited Edition ครับ โอ้โหนี่ครับอันนี้เป็นยันเต่าเรือนนะครับพี่มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
เมื่อยขาละ
ใจนะ
เฮ้ย นี่ พวกแก ฉันเอาหมาไปเลี้ยงที่บ้านได้ปะ
ต้องให้ข้าวให้น้ำเช็ดอึเช็ดฉี่กับลูกอ่ะฉันว่าอย่าเลี้ยงเลยเป็นภาระเปล่าๆแล้วนี่ดูสิมีปลอกคอด้วยอ่ะหมามีเจ้าของ
เฮ้ยแต่ฉันว่ามันคงหลงมานะแก
หมอยงบอกไม่ให้ขัดใจมันไง
เฮ้ยฉันลืมไปอ่ะ เอาไงอ่ะ
ไปอยู่ด้วยกัน
แต่ฉันไม่คิดดูอีกทีนึงนะ มันก็น่ารักดีอ่ะฉันว่าเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านระวังโจรก็ดีเหมือนกัน ฉันว่า ฉันอยากเลี้ยงอะล่ะ
เฮ้ยฉันก็อยากเลี้ยงเหมือนกัน
ส่วนฉันอะรักสัตว์อยู่แล้วโอเค
งั้นถือว่ามติเป็นเอกฉันท์นะ ฉันเอาไปเลี้ยงนะ ไปกันไปกันไปกันมาแล้ว
ก็รักดีเหมือนกัน
ฉันจะกินตับเธอ
งั้นก็แปลว่าต่อไปเนี้ย จีก็ต้องเห็นผีทุกตัวเลยสิคะ
ใช่ คุณสุดเกิดอะไรขึ้นครับ
คุณทำอะไรเพื่อนฉันอะ
นี่คุณผมไม่ได้ทำอะไรเพื่อนคุณนะ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ผีบ้า